ช่วงนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเป็นช่วงท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็ททท.เนี่ยคาดการณ์ว่าในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก น่าจะมีรายได้จากนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ ล้านล้านบาทนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วบรรดาผู้ประกอบการก็ต้องพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะ วันนี้มีสินเชื่อดีๆมาแนะนำค่ะ เกี่ยวกับธนาคารออมสินนะคะ เปิดสินเชื่อ จี เอส บี Reopen ค่ะ เฟสสองหนุนเรื่องของท่องเที่ยวขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศไทยไปด้วยกันนะคะ เอาใจผู้ประกอบการโดยเฉพาะเลยค่ะ เพราะว่าดอกเบี้ยคงที่ปีแรก สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ รายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามจากรายงานค่ะ
จากผลสำเร็จของการปล่อยสินเชื่อ Soft Loan Reopen วงเงิน ห้าพัน ล้านบาท เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ประกอบการเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้วงเงินโครงการได้หมดลงในเวลาอันรวดเร็ว แต่ลูกค้ายังมีความต้องการใช้สินเชื่ออย่างต่อเนื่อง สะท้อนภาพการท่องเที่ยวและกลไกเศรษฐกิจมีแนวโน้มดีขึ้น ธนาคารออมสินจึงเปิดโครงการสินเชื่อ จี เอส บี Reopen ธุรกิจโรงแรม และ Supply Chain ของโรงแรมเฟส สอง อีก สามพัน ล้านบาทต่อเนื่องทันที สำหรับผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมและ Supply Chain ของโรงแรมร้านอาหาร และกลุ่มผู้ประกอบการที่มีเอกลักษณ์หรืออัตลักษณ์ของท้องถิ่น เปิดให้กู้เพื่อนำเงินไปปรับปรุงซ่อมแซมสถานประกอบกิจการ จัดซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ ลงทุนในทรัพย์สินถาวร หรือเป็นเงินทุนหมุนเวียนในกิจการ ให้วงเงินกู้สูงสุดรายละไม่เกิน ห้า ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ปีแรก สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ระยะเวลากู้ สิบ ปี โดยเปิดให้ยื่นกู้ได้แล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือจนกว่าวงเงินโครงการจะหมด ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ จี เอส บี เอส เอ็ม อี Call Center โทร ศูนย์ สอง สอง เก้า เก้า แปด แปด เก้า เก้า จี เอส บี Contact Center โทร หนึ่ง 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 ห้า และที่ Facebook จี เอส บี Society ทั้งนี้ธนาคารออมสินไม่มีนโยบายเชิญชวนให้ผู้ยื่นกู้ทางโซเชียลมีเดียหรือลิงก์ส่งทาง เอส เอ็ม เอส แต่อย่างใด
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
น่าสนใจมากๆนะคะสำหรับผู้ประกอบการท่านไหนนะคะที่จะ
อ่ะ reopening reopening
ต้องการสินเชื่อไปปรับปรุงกิจการของตนเองนะคะก็ลองโทรไปสอบถามได้ที่ธนาคารออมสินก็ได้ค่ะ
นะครับ นะครับ
เรามาต่อกันที่เรื่องของไฟฟ้ากันค่ะเมื่อวานมีความเคลื่อนไหวของเครือข่ายภาคเอกชนนะคะเขาไปเคลื่อนไหวเพื่อที่จะเรียกร้องเรื่องของค่าไฟฟ้าแล้วก็พูดถึงไม่ว่าจะเป็นปัญหานะคะการยกเลิกสัญญาทาสเอกชนที่ผูกขาดในการผลิตไฟฟ้า แล้วก็มีการชงข้อเสนอแก้ความเดือดร้อนประชาชนหนึ่งในนั้นเนี่ยก็ไปพูดเรื่องของสัมปทานนะคะสัมปทานที่ให้กับบริษัทเอกชนค่ะนี่เป็นแถลงการนะคะที่ทางเครือข่ายภาคเอกชนเนี่ยสอบถามไปยังรัฐบาลนะคะเรื่องของปมแก้ไขปัญหาค่าไฟฟ้าแพงไปดูเพจหนึ่งค่ะ ที่เราวงแดงเอาไว้ก็คือข้อมูลจากนักวิชาการด้านพลังงานที่ทางเครือข่ายภาคเอกชนเนี่ยบอกเอาไว้ว่ามันมาจากเรื่องของรัฐบาลที่ไปซื้อขายกับบริษัทผลิตไฟฟ้าเอกชนระยะยาว ยี่สิบห้า ปีนี่แหละค่ะเรื่องนี้สำคัญเลยเรื่องของปริมาณการผลิตไฟฟ้าต่างๆก็เท่ากับว่าปริมาณไฟฟ้าสำรองมีอย่างเพียงพอบริษัทผลิตไฟฟ้าก็ไม่ได้ผลิตไฟฟ้าส่งกับรัฐแต่ว่ารัฐต้องจ่ายเงินให้กับกลุ่มทุนอยู่ตลอดเวลาค่ะ
นะครับ
นี่ก็เลยเป็นข้อคำถามที่ทางเครือข่ายเขาก็มีข้อสงสัยไม่ว่าไปยังรัฐบาลไปยังกระทรวงพลังงานนะคะก็เลยให้รัฐบาลเนี่ยนะคะร่วมการแก้ไขปัญหาหน่อยนะคะเช่นว่าให้รัฐบาลนะคะหามาตรการวิธีการลดราคาค่าไฟฟ้าช่วยกันหน่อย
อืม อืม
หรือเจรจายกเลิกในเรื่องของสัญญาการซื้อขายหน่อยนะคะ
ครับ
เรื่องของความรู้ข้อมูลงบประมาณต่างๆก็อยากจะรู้เหมือนกัน ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเพื่อความมั่นคงด้านพลังงานค่ะ
นะครับแล้วก็ข้อห้าบอกขอให้เลิกนโยบายการแปรรูประบบสายส่งและระบบควบคุมไฟฟ้านะครับที่เราเคยคุยกันแล้วก็เชิญตัวแทนของกฟผ.มานั่งอยู่ตรงนี้แหละนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเนี่ยก็กำลังจะมีการนะครับ split หรือว่านะครับ spin-off ศูนย์ควบคุมระบบไฟฟ้าระบบสายส่งเนี่ยออกไปนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของเครือข่ายภาคประชาชนทีนี้มาดูนักวิชาการ นะครับอย่างดรสมชัยจิตสุชนผู้อำนวยการ
ค่ะ
ผู้อำนวยการวิจัยด้านการพัฒนาอย่างทั่วถึงสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยโพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับเข้าใจว่าน่าจะเมื่อวานนี้นะครับเรื่องของค่าไฟแพงเนี่ยดรสมชัยพูดชัดเจนเลยว่าเพราะเอื้อกลุ่มทุนจริงๆ
ค่ะ
และการเอื้อกลุ่มทุนของภาครัฐ นะครับคือนักการเมืองและข้าราชการเนี่ยมีมายาวนานหลายยุคหลายรัฐบาลแต่ถ้าจะลองเทียบดูว่ารัฐบาลยุคไหนเอื้อทุนมากกว่านะครับผมว่ามีสมการง่ายๆอันหนึ่งอาจารย์สมชัยบอกมีสมการง่ายๆอันหนึ่งก็คือเอาระดับการเอื้อกลุ่มทุนตั้งนะครับก็เท่ากับนะครับผันแปรตามขนาดของกำไรของกลุ่มทุนผูกขาดอู้นี่น่าสนใจมากอาจารย์สมชัยบอกว่าถือเป็นการวัดแบบ quantitative หรือการวัดแบบเชิงปริมาณ
ค่ะ
ส่วนแบบ qualitative หรือว่าการวัดแบบเชิงคุณภาพเนี่ยอาจดูจากการที่มีคนรวยรายใหม่ที่รวยจากการผูกขาดโดยการเอื้อของรัฐวงเล็บจนบางคนขึ้นแท่นคนรวยที่สุดของประเทศภายในเวลาไม่กี่ปีวงเล็บปิดว่าเกิดขึ้นในรัฐบาลยุคไหนบ้างจริงๆแล้วเนี่ยเตรียมพร้อมไว้แล้ว
ค่ะ
เตรียมไว้แล้วนะครับเตรียมจัดให้แล้วรอน้องอามกดปุ่ม นะครับเท่านั้นเองนะครับรอกดปุ่มเท่านั้นเองนะครับก็เดี๋ยวว่างๆมีเวลามากดปุ่มกัน
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้ามาตรวจสอบสถานการณ์หุ้นกันค่ะ
ครับ